โอเค ตอนนี้ทาง realme เขาได้เปิดตัว โทรศัพท์ที่ชาร์จเร็วที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ ก็เป็นความเร็วระดับ 320 วัตต์กันเลยทาง realme นั่นเองก็ผมเป็นแฟนคลับคนหนึ่งอะที่ชอบ realme มาแล้ว เครื่องที่อัดนี้ก็คือ realme เครื่องอีกเครื่องหนึ่งที่ใช้ดูก็เป็น realme กัน โอ้โห ก็ผมคาดว่า realme เขาน่าจะใช้ชื่อเป็น realme GT 7 หรือเปล่านะ เพราะว่า realme GT 6 นี่เขาออกตัวมาแล้วนะครับ ก็ไปตามซื้อกันได้นะครับ realme ไม่ได้เข้านะครับ ก็วันนี้จะมาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะ fast charge ของเรานี่ fast charge ของเขาไม่ใช่ของเราเราไม่ซื้อนั่นแหละมาดูกันเลยนะ คลิปนี้เลย มา โอเค เปิดมาก็เป็น fast charge 65 วัตต์นั่นเอง 150 วัตต์ของโลกนะครับ 240 วัตต์ของโลก แล้วก็ ความเร็ว fast charge ของมันก็คือ ตอนนี้ก็คือเป็น 320 วัตต์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ CEO ของเขานะมาออกมายืนยันเองว่าเขาได้ทำการทำ fast charge รุ่นนี้มานะครับ ก็ ส่วนความเร็วนี่เดี๋ยวจะไปดูกันท้ายคลิปนะ เพราะว่าความเร็วนี่ เร็วจัดๆเลย โอเค เดี๋ยวค่อยมาสรุปตอนท้ายแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้กำลังนี่ 320 วัตต์ของเรานะครับตอนนั้นพูด 340 วัตต์เฉยเลย ก่อนอื่นเขาจะพามาดูวิธีการผลิตนะว่าเขาผลิตยังไงให้มันปลอดภัยนั่นเองนะ โอเค เขาก็จะใช้เป็นแบตทั้งหมด นี่นี่ก็คือ Realme GT6 นะสามารถไปดูได้ว่ามันรูปร่างเป็นไงก็ อันนี้เป็น ระดับอะไรอ่ะ <laughs> อ่านไม่ออก ก็เป็นอวกาศนะ อ๋อการพับของแบตเตอรี่เป็นของแรกครั้งแรกของโลกที่แบบแบตเตอรี่สามารถ พับได้นะครับ ใครจะไปพับแบตเตอรี่ไว้ <laughs> นี่ ใช่ นั่นแหละครับก็ถ้าใครอยากดูรายละเอียดก็สามารถไปดูได้นะใน Google เลย โอเคแบตเตอรี่เขาใช้เป็นแบบรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำเป็นแบบ แบตเตอรี่สามารถชาร์จได้กี่รอบเนาะนั่นแหละ ต่อไปอะไรเนี่ยอ๋อความปลอดภัยระดับ ultra นั่นเองนะครับ โอเค Transformer ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Transformer ไม่ใช่ อันนี้ก็คือเมนบอร์ดหรือเปล่าหรือว่าเป็น ตัวเซ็นเซอร์ของเขานะครับอันนี้ก็คือหัวชาร์จนั่นเองก็คือหัวชาร์จมี2อันเลยนะครับก็เป็นหัวชาร์จ C2C เลยทีเดียวโอ้ อะแดปเตอร์นี้ก็ทำความปลอดภัยได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็แบบ ไม่ต้องห่วงเลยนะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาทำ fast charge มาเยอะแล้ว โอเค นี่ก็คือวิธีการรอคอยของพวกเรา ความเร็วการชาร์จนั่นเอง มาจับเวลาเขาจับเวลาเลยนะครับ เสียงเพลงลุ้นมาก ทั้งหมดโอ้ยไฟเข้ากี่วัตต์เนี่ย1 นาที1 นาทีเข้าไป1 นาทีครึ่งได้50% 4 นาที 30 วิเต็ม100นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างโคตรเร็วเลยแหละ นี่เต็ม100 4 นาที 30 วินะครับ make it real โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบหนึ่งครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เปิดดูใหม่นะครับ เดี๋ยวขอกดหยุด เดี๋ยวมีการพัฒนาต่อเนื่องในด้าน พื้นที่การชาร์จแบบแฟลตตั้งแต่ 65 วัตต์ 165 วัตต์ ไปจนถึง 240 วัตต์นั่นเอง ทั่วโลกของโลกนั่นแหละ ก็เป็นเราเป็นผู้นำด้านการชาร์จนั่นเองครับ ก็รุ่นนี้เป็นผู้นำด้านการชาร์จเลย เทคโนโลยีนี้เขาได้ อะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน โอเค นี่คือฝ่ายหัวหน้าผลิตภัณฑ์ชาร์จเป็นอะไรนะโอ้ย โอเค ผมจะเปิดซับให้ด้วยนะ เป็นอ๋อ โอเค เขาพูดมาว่า แบบเขาเปลี่ยนการใช้ชีวิตของเราให้มันง่ายขึ้นก็คือหลังจากที่โทรศัพท์ทั่วไปครับเขาจะชาร์จแบบ อย่าง iPhone เนี่ยโอ้โห iPhone 20 วัตต์ 20 25 นั่นแหละอย่าง 15 Pro Max ก็ประมาณ 27 นะครับ แบบชาร์จเป็นชั่วโมง realme เขาบอก อยากให้แบบชีวิตเราได้ใช้งานได้ไวขึ้นนะครับก็คือเขาจะทำ fast charge เร็วที่สุดจาก iPhone นี่โอ้โห 20 วัตต์รอไปชั่วโมงรอไป นั่นแหละแต่อันนี้ไม่ต้องรอนะครับเสียบปุ๊บ เต็มเฮ้ยไม่ใช่โอ้โห โทรศัพท์อะไรเสียบปุ๊บเต็มนั่นมันแบตเสื่อมแล้ว ก็คือจะได้อธิบายไหมเนี่ย ก็คือเขาจะเอาง่ายๆนะเขาจะทำให้เราแบบใช้ชีวิตได้ไวขึ้นก็คือหลังจากที่โทรศัพท์เขาชาร์จได้ประมาณ1ชั่วโมงแบบเป็นชั่วโมงกว่าจะเต็มนะแต่ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนการชาร์จก็คือเขา ทำลายนะทำลายสถิติทำให้มันชาร์จได้ไวขึ้นนะ การใช้ชีวิตของเราก็จะได้ ไวขึ้นเร็วขึ้นนะเนาะโอเคประมาณนั้นเข้าใจกันไหมเนี่ย <laughs> ขอบเขตการชาร์จซูเปอร์ เขาตั้งชื่อรุ่นเขาตั้งชื่อการชาร์จนี่ว่าเป็น supersonic นะใน supersonic 320 ล้านไม่ใช่320 ล้านนี่คือแบบ ไม่ต้องเสียบแบบแค่เอาสายชาร์จไปจี้นิดนึงแบตเต็มเลย แล้วก็เกิน เต็มร้อยภายในเสี้ยววินาทีนะครับ 4 นาที 30 วิก็จะเต็ม100โอเคทฤษฎีการชาร์จของเร็วนั้น ง่ายมากๆฮะง่ายมากเหรอ เซลล์แบตแต่ละเซลล์พร้อมกับได้รวดเร็วอย่างขึ้น ความเร็วในการชาร์จแต่ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่อะไร เรื่องการทันแล้วนี่คือเหตุผลที่เราคิดค้นแผงโซลาร์เซลล์แบบปรับได้กว่าแบตเตอรี่ปรับได้ของดาวเทียมทำจากดาวเทียมหรือเปล่า อ่านไม่ทันก็พยายามดูอยู่นะครับก็ทุกคนสามารถอ่านซับได้ครับนี่ก็คือ แบตเตอรี่2ขั้นตอน โอเค แบตเขาน่าจะแบ่งเป็น2เซลล์หรือเปล่าใช่น่าใช่นะครับอีกเซลล์หนึ่งสามารถชาร์จเร็วมากอีกเซลล์หนึ่งก็ช่วยลดความร้อน นะ <laughs> ก็หลายชั้นจะลาเพื่อเพิ่มการใช้พื้นที่เปิดประโยชน์สูงสุดเพื่อให้ได้ความจุที่สูงสุด อ๋อความจุแบตหรือเปล่า <laughs> แบต4เซลล์เลยทีเดียวนะครับก็ เยอะพอสมควรนั่นแหละต่อไปก็เป็นการ ใช้ขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาที่พอดี กับสมาร์ทโฟนอย่างสมบูรณ์แบบที่เป็นแนวคิดอัจฉริยะอย่างแท้จริง <laughs> อะไร 20 โวลต์เพื่อลดความร้อนอ๋อลดความร้อนด้วยนะครับ ไม่เพียงแต่ยังปลอดภัย โอ้ปลอดภัยด้านความปลอดภัยนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะว่ายิ่ง fast charge ยิ่งสูงความเสี่ยงยิ่งเยอะตาม ไปเอาคำจากใครมาเนี่ย <laughs> นี่อันนี้ก็คือเป็น อะแดปเตอร์ของเขานะ เทคโนโลยีการชาร์จ320 วัตต์ยุคใหม่เราจะใช้ ยังไง <laughs> เขาย้อน โอเคการ อะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน <laughs> ขนาดไม่มีเสียงนี่ยังอ่านไม่ทันเลยถ้ามีเสียงน่าจะไม่ต้องอ่านอีกแล้วนะ โอเค อันนี้ก็คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการแบบไอ้นี่ในการเปิดตัวของเขาก็คือการทดสอบความเร็วในการชาร์จครับก็คือแบบ320 วัตต์โอเคมาดูกันเลยแต่ละวินาทีเพิ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์ ชาร์จเร็วที่สุดในโลกอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ โอเค0 วินับได้แบตไปทั้งหมด0 วิได้แบตไปทั้งหมด 2% เฮ้ยไม่ใช่ อะไรเสียบปุ๊บเต็มปั๊บเลยโอ้โหไม่ใช่โอเค0 วิ1 วินับ1 วิขึ้นแล้วอ่ะ1 วิขึ้นได้เท่าไหร่เนี่ยมองไม่เห็นนะ โอเคกดไป2 3 4โอเคอันนี้ก็คือ เป็นคล้ายๆอะไรอ่ะไอ้มันเขาเรียกว่าอะไร power supply power supply นะครับก็คือด้านบนนี้ก็คือโวล ด้านบนนี้น่าจะเป็น อ๋อ อ๋อฮะ อ๋อเฮ้ยอะไรกันเนี่ย โอเคอันนี้เอาอันแรกก็คือโวลต์นะครับก็คือจ่ายไฟเข้าทั้งหมดหรือเปล่า ไม่น่าใช่มั้ง น่าใช่นะ โวลต์ก็คือขึ้นไป221โวลต์ อันนี้เป็น C เคอร์เรน ไปเรื่อยนะ โอเค ก็ด้านล่างนี่ก็คือ power นั่นเองนะครับก็คือ329ก็คือ330แต่มันขึ้นเป็น340นั่นแหละ โอเค อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะ1 นาที ไวจัดๆเลยนะ ไวเลยทีเดียวนะถ้าเป็นอย่าง iPhone นี่1 นาทีนี่ ยังไม่ได้ปลุกเลยอ่ะแบบ1 นาทีนี่คือ ฮะ ชาร์จเสียบชาร์จแล้วเหรอ <laughs> โอ้ไอ้นี่ไปแล้ว20 iPhone นี่ยังไม่ถึง10เลยอ่ะ ยังไม่ถึง5ด้วยซ้ำ1 นาทีเพราะว่าชาร์จช้าเกิน1 นาที 26% นะครับก็ค่อนข้างเร็วเลยนะ แบบ ไม่ต้องรอ โอเคต่อไปนะ นี่1 นาที55 วิ อะไร1 นาที55 วิได้แบตไปทั้งหมด 50% รวดเร็วมากนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆก็แบบ รุ่น realme รุ่นนี้เขาได้ทำการทำ fast charge 240 วัตต์ตัวแรกของโลกมาด้วยนะครับก็สามารถไปย้อนดูได้นะ ก็ที่เขาทำนี่1 นาทีนี่ยังไม่ได้50เลยนะครับ1 นาทีน่าจะได้ประมาณ1 นาทีเขายังไม่ได้ 30% เลย เร็วจัดเลย อันนี้นี่ไปแล้ว1 นาที50ต่อไปนะครับ วีขวาอันนี้คือน่าจะเป็นวัตต์นะครับความในการชาร์จอันนี้ก็คือ4 นาที4 นาทีได้ 98% โคตรเร็วเลย ตึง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 เต็มร้อยเรียบร้อยแล้วก็จะดับ4 นาที30 วิ ได้ไปทั้งหมด 100% อะไรจะเว้นคำทำไมเนี่ยโอ้โอเคสรุปเลยนะครับสำหรับการ React ครั้งนี้นะคือ อะไร สำหรับการ React ครั้งนี้ก็คือเป็น แบรนด์ Realme นั่นเองก็คาดว่าเขาน่าจะใช้ชื่อว่า realme GT 7 320 วัตต์เพราะว่าก็ต้องมีตัวเลขความเร็วในการชาร์จนะครับก็ บอกแล้วใครแบบอยากได้เครื่องที่มันสามารถแบบชาร์จได้ไวกว่านี้นะครับ ใครมันจะทำชาร์จได้ไวกว่านี้อะไรเนี่ยโหพูดไม่ออกเลย ฝากช่องด้วยฝากช่องฝากช่องเขา อันนี้ก็คือเป็น realme นะครับเป็น realme ทางอินโดนีเซียก็ สามารถไปติดตามกันได้นะครับเขาก็จะปล่อยข่าวสารนี่ไปเรื่อยๆเนาะโอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายหายตัวครับ